นิยายเรื่องสั้น Ami ผจญภัยในยุคหลุยส์แนวเนื้อเรื่องผสานแนวโรแมนติก แฟนตาซี อิงประวัติศาสตร์ ผจญภัย จิตวิญญาณ พลังจิต อดีตชาติ โลกทิพย์นั้นสรุปเนื้อหานิยายสั้น Ami ผจญภัยในยุคหลุยส์แก่นเรื่องหลัก หญิงสาวจากยุคปัจจุบันที่หลุดเข้าไปในยุคหลุยส์ที่ฝรั่งเศส ไม่ใช่แค่เพื่อค้นหาความรักหรือเอาชีวิตรอด แต่เพื่อไขความลับของอดีตชาติที่เกี่ยวข้องกับสวรรค์ชั้นดุสิตและคำมั่นสัญญาแห่งจิตวิญญาณ การเดินทางครั้งนี้คือบทเรียนของ กรรม และความรักแท้ ที่ข้ามผ่านกาลเวลาโครงสร้างเรื่องสามส่วนภาคหนึ่ง ข้ามเวลาสู่อดีตจุดเริ่มต้น Ami หญิงสาวผู้ฝันแปลกซ้ำๆเกี่ยวกับโลกยุคเก่าและเสียงเรียกจากสวรรค์เหตุการณ์พลิกผัน เธอได้รับกระจกทิพย์จากนักพรตลึกลับซึ่งพาเธอทะลุมิติเวลาสู่ยุคหลุยส์จุดดึงดูด การเผชิญหน้ากับชายหนุ่มปริศนา ชื่อชั่วคราว ลูเซียน ขุนนางศิลปินผู้หล่อเหลาและมีอดีตเกี่ยวข้องกับเธอโดยไม่รู้ตัว ภาคสอง เสน่ห์แห่งฝรั่งเศสและพลังแห่งกรรม Ami เรียนรู้ชีวิตในวัง ฝึกวัฒนธรรมศิลปะและกิริยามารยาทของผู้หญิงยุคนั้น พร้อมการแอบใช้พลังจิตที่เธอเริ่มปลุกได้ความรักพลีบาน ความสัมพันธ์ระหว่าง Ami และลูเซียนเติบโตท่ามกลางการเมืองการทรยศและภัยจากกลุ่มต่อต้านราชวงศ์อดีตชาติเปิดเผย ผ่านกระจกทิพย์เธอเห็นตนเองเป็นหญิงแห่งวังสมัยโบราณ ซึ่งมีความสัมพันธ์กับลูเซียนและภารกิจจากเทวสภาแห่งดุสิตภาคสาม สงครามในมิติจิตและบททดสอบสุดท้ายสวรรค์กับนรกสั่นคลอน วิญญาณที่ตกค้างจากอดีตชาติกำลังแทรกซึมในโลก และ Ami ต้องเลือกว่าจะปิดผนึกอดีตหรือต่อสู้บททดสอบแห่งกรรม Ami ต้องเสียสละบางสิ่งเพื่อชดใช้กรรมเก่า หรือเลือกความรักที่อาจทำให้กาลเวลาแปรปรวนบทสรุป การเชื่อมโยงระหว่างมิติสวรรค์โลกอดีตชาติถูกคลี่คลาย ความรักของเธอกับลูเซียนอาจลงเอยด้วยการจากลาหรือการกลับชาติมาเกิดร่วมกันอีกครั้ง โครงสร้างนิยาย ยี่สิบ ตอนตัวอย่างฉากสำคัญฉาก ครั้งแรกที่สบตา ใต้แสงจันทร์ของปราสาทแวร์ซายน์ในงานเลี้ยงต้อนรับนักการทูตจากต่างแดน ดวงตาของเขาสีน้ำเงินเข้มราวกับจักรวาล
ตอนนี้เป็นฉากพบเจอกันครั้งแรกในอดีตชาติ มองเธอเหมือนรู้จักกันมาเป็นพันปีแม้จะไม่เคยพูดจาเขากล่าวเพียงว่า เราพบกันอีกแล้วยอดดวงใจแห่งดุสิต ฉากอดีตชาติ เจ้าเคยเป็นอเมลินเดอฟรองเซสหญิงผู้ถูกขับไล่จากวังเพราะรักกับข้า ลูซีเอนในอดีตขุนนางนักรบผู้อุทิศตนให้เทพดุสิตถูกสาปให้รอการกลับมาของเธอข้ามกาลเวลา ภาพแห่งอดีตฉายชัด อาเมลินในชุดขาวเงินกำลังร้องไห้ที่ริมหน้าผา ลูซีเอนคุกเข่าขอเธอแต่งงานก่อนที่เขาจะถูกส่งไปเป็นนักพิทักษ์ข้ามมิติ สัญญาแห่งดุสิตถูกทำไว้ว่าหากรักยังไม่ตายวิญญาณจะได้พบกันใหม่แม้จะผ่านไปพันชาติ ติดตามนิยายฉบับเต็มเร็วๆนี้